โอ้ หามุมก่อนหามุมก่อน
หามุมก่อน
ทางไหนกันนะโอเคโอเคนี่นี่ก็ได้ โอ้เบิด โอ้
ข้าว
ได้บ่ได้บ่ โอ้ยบุ่มปาโตเข้าท่าเข้าท่าพี่น้อง โอ้ยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสกุสุคนเด้อเนาะบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับบ่าวจิตอุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเด้อเนาะพ่อพี่น้อง คือตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าทางบ่าวจิตเองน่ะ อยู่เฮือนเนาะ อ่าว่าแล้วก็ หยุดงานนี่ก็ เอ่อ สองสามมื้อเลยแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่ายามนี้บัดยามมานะเกี่ยวข้าวเนาะพ่อพี่น้องมาบ่จิตเองก็ได้แบบว่าญาติอ่าเกี่ยวข้าวนำมานะถ้าพอเพิ่นก่อนอ่าแล้วจึงนะออกไปเฮ็ดเวียกเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าคือปัจจุบันนี้นะเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าเริ่ม อ่า เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเนาะลมพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ก็ยังบ่ทันได้อาบฮอดน้ำเลยพี่น้องตื่นเช้ามานี่ก็ตั้งแต่เช้าๆเนาะอ่าถ้าพอเรา อ่าให้ไปสีข้าวนำแน่อ่าแล้วก็ บ่จิตเองไปซื้อน่ะบัวบัวมาใส่น่ะ เสา อ่าเสาเฮือนนั่นเนาะอ้อเสาอันน่ะประตูอันน่ะ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดนั่นนะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะหามื้อนี้ก็ ทางบ่จิตเองก็สิอัปเดตเนาะพ่อพี่น้องให้กับ เอฟ ซี เบิ่งอ่าว่าเป็นจังใดเนาะ <laughs> ยังบ่ทันอาบน้ำยังบ่ทันได้ช่วยเขาหน้าซ้ำนะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย จังใดก็เดี๋ยวสิอันน่ะ ถ่ายคลิปให้ทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะหาแล้วจึงออกไปหน้าเนาะพ่อพี่น้องไปเกี่ยวข้าวคือเก่าจังใดก็เป็นกำลังใจให้ในเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยฮะเนาะพ่อพี่น้องเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะคือสิประมาณนี้แหละ ปาตัวหาทางเฮทางทรายเนาะ พออยู่เบิ่งนี่เนาะ
ประมาณพออยู่
ประมาณพออยู่เนาะปาทางสร้างเพิ่นเอาสร้างสบายดีสบายดี <laughs> กำลังอันนี้กำลังเฮ็ดหยังตัวนี้
เออ
กำลังเฮ็ดหยังตัวนี้
กำลังจะเริ่มผสมปูน
ผสมผสมปูนก่อบ่
โบกแน่กอแน่
ทั้งบกทั้งก่อได้บ่มานี่
แม่น
โอ้โดยโดยโดย
สองมื้อหรือสามมื้อนะ
ประมาณจักสอง
ถึงสำเร็จ
ประมาณสองสามมื้อบ่ อ่าประมาณสองสามมื้อสำเร็จเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ๋อตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดหยังเด้เอาเลยทางนี้ เอาสบายดีเอาสบายดี
สบายดีสบายดี แก้แบบนี้แล้วอันนี้
<laughs> กำลังแก้บ่ เทเมื่อวานนี่แหละตัวนี้เนาะ
เออเทเมื่อวานนี่
เทเมื่อวานนี่พี่น้องเอิบเอ็ด ปาดโตเข้าท่าเข้าท่า
สมมติโบกว่าติ
เออตัวเพื่อเฮาตกแต่งอีกเด้อนี่เนาะอืมเพื่อเฮาตกแต่ง แบบเดียวกันพี่น้องเอ้ยหาสไตล์เดียวกับบรรดาของบ่แสนเพิ่นนั่นแหละ อ่าจังใดก็
แต่สร้างคนละสร้าง
แต่คนละสร้าง นั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็อ่า คือทางบ่จิตเองก็ให้ทางอ่าสร้างอ่าใกล้เฮือนนำแน่อ่ามาแล้วก็พี่น้องกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าคือบ่ให้ทางพ่อน้องตายเป็นคนเฮ็ดเพิ่นว่าเนาะเอ้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าซอยๆกันไปนำแน่ทางนี้ก็ได้อ่าหางานให้ทางกันนาอ่าเพิ่นเฮ็ดนำเนาะ อ่าเดี๋ยวสิแบบว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแต่บ่มีเงินซื้อได้อยู่ได้กินเมื่อยเด้เนาะ เอาซอยกันไปพี่น้องก็ซอยกันไป แต่ก็ อ่าถ้าหากว่ามีงบโตนี่เรื่องเรื่องกำแพงนี่ก็อยากโตอยู่บ่
ยังยังเว้าบ่ได้มันยังยากอยู่
เอ่อสมมุติว่าเฮ็ดแล้ว
ทางมือมันแล้วเข้าพุ่นนะ
เอ่ออันนั้นคือแล้วเขาน่ะเนาะแต่ก็อยากเฮ็ดอยู่แม่นบ่
เป็นเฮ็ดอยู่นะ
เออ
มันยังยากอยู่
เออตอนนี้ยังยากอยู่ตอนนี้เนาะพ่อพี่น้อง
ใช้เวลาสั่นนะก็สิคือสิบ่เฮิงมาได้ป่ะ
เอ่อตัวนี้มันแบบว่าเวลาสั้นเนาะอืม อันนี้ก็ว่าไว้ซื้อนี่ก็ได้ยังบ่ทันมีเงิน เออ แม่นถามเบิ่งก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นจังใดหั้นนะ เออแกะหลายๆพี่น้องเอ้ยป้าโต บัวบ่จิตซื้อมาแล้วเดี๋ยวสิอันน่ะไปเบิ่งแต่ว่าตัวน้อยน่ะยังบ่ทันได้เอามาเนี่ยเพราะว่าเขาเจ้า อ่ามันยังบ่ทันแห้งคักเขาว่า เดี๋ยวมื้ออื่นสิขี่รถจักรไปเอาเนาะพ่อพี่น้อง
ก็ได้หน่อย
อืมสองอัน สองอันหนึงดอกเนาะพ่อพี่น้อง อ่านี่เด้ อ่าบ่หนักดอกนี่เนาะ แต่ว่าตัวนี้หนักเด้พี่น้องเอ้ยพี่เนาะ
แกะขึ้น เอาขึ้นเดียวแกะแล้วปกติสิใช้เวลาสองมื้อสามมื้อนั่นแหละแกะ
ประมาณสองสามมื้อบ่
เออนี่ว่าพังลองเบิ่งว่ามันตั้งไว้คือ
อืม โอ้ยได้อีดอกเนาะอ่าได้
ปกติเฮาคือเพื่อนนี่มันสิหลายมื้อไปทิศถึงได้แกะ
อืมคำว่าเฮือนนะ
เออ
เออคำ
เพื่อนรับน้ำหนักกระทึงนี่
เออคำเฮือนเราต้องเฮืองเนาะ
อันนี้มันตั้งไว้คือเราแกะเบิ่งว่า
อันนี้เราตั้งไว้ซื่อเนาะ อ่าได้อยู่ได้พี่น้อง ก็ประมาณนั้นแหละของทางบริษัทเพิ่นก็ได้ อ่ามือมือหนึงเพราะว่ามันบ่ได้รับน้ำหนักหยังได้ซะเนาะ อ่า
เดี๋ยวยันแกะบ่ได้
นี่แหละพี่น้องเอ้ยหน้า อันนี้เทเทสามสิบห้าบ่ เทสามสิบแปดเนาะเพื่อเฮาบวกก็เป็นสี่สิบอืม นี่เด้พี่น้องเอ้ยอ่ายัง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  อ่าตัวนี้ยังบ่ทันแก้ตัวนี้สิแก้เลยบ่ตัวนี้น่ะ สิแก้มื้อนี้บ่ เออ โดยโดยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งซั่นเนาะ อ่านี่เด้ อ่าลองเบิ่งบ่
โอ้ยเฮ้ยเกิดได้เพิ่งแกะได้มันบ่
หึงบ่
ง่ายเลย
บ่ได้ง่ายบ่
บ่
เออ
มันค่อยแล้วมันมันบ่แข็งครับ
เออต้องคอย
มันทับว่าอะไร
โอ้ สบายดีสบายดี เป็นจังได ไปฮอดใส่แล้วแล้วเหรอบ่ ไปฮอดใส่แล้วเฮือนนั่น
ก็มูรักแล้ว
แล้วแล้วบ่ล่างนะเออ นั่นแหละนั่นแหละ
เขาเมียนไม่
กันไม่เฮียมันบ่แล้ว
มือเมียนไหมบ่ เออเด้นี่ก็เอามาน้ำพุ่นแล้วนี่ก็
ไป
เออ
ไว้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 
เออต้ม
ไว้ไว้
มาแต่นาบ่
มาแต่หน้า
อืม
วันนี้ไปเมื่อเมียนไม่
มือเมียนไหมเออต่ออยู่บ่เพิ่นยังเฮ็ดต่ออยู่บ่หรือจังได
ยังบ่ทันได้เฮ็ดดอกต้องไปเกี่ยวเขาแล้ว
เออต้องเกี่ยวข้าวแล้วก่อน
โดย
อันนี้ก็คือกันนี่ก็เพิ่นเฮ็ดอันนี้แล้วก็คือสิแบบว่าแล้วเวียกพุ่นแหละ
โดยโดย
เออ ช่างๆก็เฮ็ดนาเนาะเอาเอา
ยังบ่ได้ใส่อันนี้มันบอก
เด้ๆพุ่นพุ่น ซื้อมาแล้ว เออ
มาแล้ว
เอามามื้อนี้ อืม นั่นแหละกำลังกำลังว่ะอืมนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยปะเตอ เอาเอาเอา
สร้างก็สร้างหน้าที่กันเนาะเนาะ
สร้างเขตหน้าคือกัน
สร้างก็แต่เดียวว่า
เออ
เกี่ยวหญ้าง่อยก็จะได้ก็
อันนี้ก็เกี่ยวหญ้าให้งัวคือกันเนาะ โอ้ยากเติบได้นี่เนาะ อืม โอ้ กำลังแกะพี่น้องเลย ต้องคอยให้ได้เนาะอืม อืม โอ้มาเบิ่งพี่น้องเลยว่าสิเป็นจังใด
ได้นางเอ้ย
<laughs>
ชื่อคือเรื่องมันง่ายดอก
ก็คือแกะเนาะพอพี่น้องแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าตัวนั้นเดี๋ยวสีเบิ่งแต่ว่าตัวนั้นคือสิเทสูงกว่าตัวนั้นเนาะพอพี่น้องขึ้นสูงๆเลย อ่าเพราะว่าทางนั้นมันจะค่อยๆ อ่ามีแต่ว่าให้ทางสร้างเพิ่นปรับอ่าเพิ่นเท แถวนี้ออกน้ำเนาะพอพี่น้องอืม เออแกะ คั่วไปแล้วอะไรคานเนาะพอพี่น้องตัวตัวคานน่ะคั่วไปแล้วตัวคานน่ะเนาะอ่ายังตัวเสาบัดนี้เดี๋ยวสิแกะเบิ่งเนาะพอพี่น้องให้ทางสร้างเพิ่นแกะ เออ โอ้ต้องแก้เบิดเนาะตอกไม่ง่ายเลยนี่เนาะ อ่าพี่น้องคุณเนาะ บ่ง่ายปานใดคือว่าได้นี่เนาะ
มันเอาเทใหม่มันบ่เคยครับก่อนระวัง เอาไว้หลายมื้อแล้วไฟอยู่
เออ แต่ว่าเฮาบัด คือเว้าแน่แน่เนาะได้อีดอกพี่น้องเอ้ยอืม อืม
แล้วจะเปิดน้ำไว้อยู่เดี๋ยว
เปิดน้ำบ่
น้ำมันมีอย่างนี้เลย
โอเคโอเคเดี๋ยวสิเอาเป่งน้ำใส่ซะ <laughs> เออ
สีนวลนี่มาจากขาบแล้วก่อน
เออได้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 ฉัน อ่าเดี๋ยวสิเป่งน้ำอ่าไว้ให้ อืม พี่ได้เนาะคานมันอยู่พี่นี่เนาะพี่เนาะมันต่ำเด้ตัวนี้ต้องโอ้เนาะเพียงนี้เลย อ๋อเด็กนี่เพิ่นก็อันนั้นเลนนี่เพิ่นก็ปรับใส่ไม้เลยนี่เนาะ เอาใส่ไม้เลยนี่ อืม ต้องถอกน้ำเลยแม่นบ่ถอกน้ำใส่ได้เนาะ อืม เลยเลย เออ แนวนี้นี่เนาะ บักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อ้าว ท่านผู้ใหญ่เพิ่นบ่ช่วยนี่ก็คือสิบ่เห็นแบบนี้ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เพื่อเฮาอันน่ะ เพื่อเฮาโบกอีกเนาะ อืม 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 ได้ มีเด็กอีกอยู่นี่เนาะ อืม แต่เพิ่นสิอย่างได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นก็ตัดออกคือว่าเนี่ยอ่าคำว่ามันบ่นั่นก็ได้ <laughs> เออเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยต่อแต่ว่าถ้าทั้ง อ่าประตูเด็กน่ะคือเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วได้ได้อ่าประตูเด็กน่ะ อ่าแล้วเรียบร้อยแล้ว อ่ายังแต่อ่าทาสีตอนโทรไปตอนนั้นมีแต่ไปว่าให้ทั้งสร้างเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยก็คือสิบอกให้เพิ่นมาติดตั้งนั่นแหละพี่น้องเอ้ยยังสิให้ทั้งอ่าสร้างเพิ่นเทอ่าทั้งหน้าทั้งหลังอยู่เด้ อันนี้เนาะพ่อพี่น้องทางขึ้นทางลงเนาะ อ่า ปาโต เบิ่ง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 พี่น้องเอ้ย อ่าอยากเบิ่งนี่เนาะเป็นจังใด อืม สิแหละพี่น้องเอ้ยคันว่า อ่ามันแล้วเนาะอ่าก็สิอยู่ในประมาณนี้ปอตัวผู้ดี คันเฮ็ดเบิดยาวสุดเลยคือสิแบบว่างามคักอยู่เนาะพ่อพี่น้องแต่ก็คือว่าเนี่ยอ่า ค่อยเป็นค่อยไปคือว่าเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> อ่าตัว งามงามงามพี่น้องเอ้ย อืม เบิ่งเบิ่ง ยังยังยังบ่ทันแล้วง่ายแม่นบ่เอา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาถ่ายให้ทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันนะ อ่าบัวเนาะอ่าที่ว่าบ่จิตซื้อมาก่อนพี่น้องเอ้ย อืม โดยโดย อ่าคือสี อ่าแนวนี้เลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยปาโต นี่เด้บ่จิตซื้อมาสองอันเนาะอันนี้หน้า หน้าสี่สิบได้พี่น้อง หน้าสี่สิบเนาะอ่าซื้อมาแล้ว อ่าบ่จิตซื้อเท่าไหร่ อ่าหกแสน หกแสนห้าตะกี้น่ะว่าว่าหกแสนว่ะอ่าเพิ่นไปถามแม่เพิ่นเพราะว่า อ่าหกแสนห้าได้ได้ว่าซั่น <laughs> โดยนี่เลยพี่น้องเอ้ยหาสองอันนี่หกแสนห้าเนาะอ่า ก็ยังอีกตัวสองอันตัวหน้าสิบสอง หน้าสิบสองสองอันพี่น้องเอ้ยอ่ามื้ออื่นบ่จิเองสิอันน่ะไปซื้อเอาอ่าไปซื้อเอามา อ่ามาใส่นี่แหละให้ทางช่างเพิ่นตั้งให้เลย อ่ามื้ออื่นก็คือสิใกล้ๆแล้วล่ะเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> อ่ามื้อนี้ก็คือสิเป็นเรื่องอันน่ะ โบกแล้วก็ ก่อเทคานเนาะแต่ว่าอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิใช้เมื่อใด นั่นแหละนะพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปถาม อ่าเดี๋ยวสิไปถามเบิ่งเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ว่าสิสิสิได้เอาใส่อยู่บ่มื้อนี้เนาะ <laughs> เออนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเขาท่าอยู่ อ่างามคักงามคักพี่น้องเอ้ยนี่เด้ อ่าไปเอาแต่เช้าพี่น้องเอารถไถได้ซะเนาะอันมันบ่คือรถจักรเนาะพ่อพี่น้องอ่าคันว่ารถจักรไวได้ล่ะ อืม อ่าโต ยังสิออกไปเกี่ยวข้าวอยู่พี่น้องเอ้ยฮะบ่แล้วก็ อ่าทางบ่จิตเองก็ อ่า หยุดงานอ่าเกี่ยวข้าว ซอยถ้าพ่อหักตัดเอาดอกเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าทางอ่าสามีนามันนี่ก็คือสิหยุดบ่จิตบอกว่าโอ้ยหาช่วยเด้อว่าเพิ่นเอาจริงๆเพิ่นก็อยากอันน่ะมาช่วยอยู่ แต่ว่าทางบ่จิตว่าคือแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ช่วยแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหาเบียกหลายหาเล่นใต้เล่นเหนือพุ่นแหละมีโอกาสมีเวลาพุ่นแหละ <coughs> โอ้บ่ธรรมดาเด้นี่เนาะ เอ อยากพอแล้วเลยพี่น้องเอ้ย อืม อันนี้เฮ็ดอีหยังบัดนี้
จับจับนี่แหละนี่
จับให้มันเพียงบ่
จับเหลี่ยมออกมาแล้ว
จับเหลี่ยมพร้อมเลยเนาะ เพราะว่าเฮาเฮาเฮาบ่ได้เฮ็ดเพียงเลยเนาะ
แม่น
อืม โอ้นี่นั่นเลยพี่น้องเอ้ย
มันต้องไม่ใช่เด้มันยังเข้ากล้องได้
<laughs> เอาจังได๋ก็
บ่ก็ไปหัวเนาะ
รอลุ้นเบิ่งซั่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยสีมือเพิ่นใช้อ่าได้ใช้ดีก็สิติดใจของเพิ่นเลยเด้อซั่นเนาะพ่อพี่น้อง อ่าหลังจากที่
แห แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้ามักเลยเลย
<laughs> เออหลังจากที่มีเงินมีคำมารอบหน้าจะมาอยากให้เฮ็ดกำแพงให้ชอกเนาะพ่อพี่น้อง อ่า คิดไว้ฝันไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ว่าคือเรื่องบล็อกนี่กะกะบ่พอบ่สมมุติว่าเฮ็ดอ้อมนี่ พอเนาะ อ้อมหมดเลยพี่น้อง
อาสมบาเฮ็ดแบบที่ได้สั่นที่เลย
แม่นๆ
เพราะ
พอเนาะอืมพอได้พี่น้องเพิ่นว่า เออแต่ว่าเรื่องเสานี่ ฮอดบ่ ฮอดบ่เสาเสา
ไล่ห้องเนาะแล้วไล่แล้วขีดไล่ห้องเบิ่งเลยเลยซัก้
บ่ โอ อันนี้ห้องละสองเมตรเนาะ อืม อ่าแล้วพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยใกล้ก่อนโอ้ มั่งแล้วพี่น้องเอ้ยทางนี้เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนซั่น มัวแต่เว้าเนาะพุ่น
กำลังเริ่มออก
กำลังเริ่มกำลังเริ่มมาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าตัว เทเมื่อวานนี้เลยเนาะ เทเมื่อวานนี้ว่ามันปูนแดงมันแข็งไว้หรอก
แม่น
อืม แต่ก็คือเว้าแน่ได้คำว่าเป็นเฮือนเป็นซานเสาเฮือนเสาซานเฮาก็บ่บ่บ่พอปานใดเนาะ
เออ
เอ่ออันนี้เฮาตั้งขึ้นแบบนี้เลยพี่น้องมันเป็นเสา เสาอันนี้เฮา สิซื้อหั้นนะ อืม อ่าตัว ตกออกไปนั่นบ่เออนั่นนั่นแหละพี่พี่ค่าตัวนี้มั้ง <laughs> เออ เออ โอ้ โอ้ ได้บ่ได้บ่ ไปก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเอา ปา โต แกะออกแล้วพี่น้องแกะออกแล้วแต่ว่าตัวนี้คือสิที่อ่าสูงกว่าตัวนั้นนี่เนาะ
เออสูงอยู่
อืม
เดี๋ยวมันคือสูงอ่ะสิ
แต่บ่สูงหรอก
อ่าเดี๋ยวมันคือสูงกว่าใช่ไหม เพราะว่าตัวนั้นมันมันตัวนั้นสูงกว่าเนาะพื้นที่ตัวนั้นสูง
หน้าลิ้นหน้าลิ้น
หน้าดินเนาะ แต่ว่าเฮาปรับให้มันตรงกันก็สิซ้ำกันเบิดนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องอ่าแต่ว่าบัวมื้อนี้กะสิบ่ได้ใส่ดอกเนาะบัวมื้อนี้
ใส่แล้ว
ได้ใส่อยู่บ่มื้อนี้อ๋อได้ใส่เนาะพ่อพี่น้อง
จะได้แหละเอามาเฮานี่นับบ่ได้ก่อนเฮาเป็นลูกมือเพิ่น
หากเบิ่งมันบ่บ้านเคยเฮ็ดนะก็ใส่เบิ่งก่อน
เป็นลูกมือเพิ่นก่อน
<laughs> เอ อ แต่ว่าเคยเห็นอยู่บ่เอา
บ่ยังบ่เคย
บ่เคยบ่
เคยเฮ็ดเลย
เคยเห็นเนาะ <laughs> อ๋อแต่ก็ได้อยู่ดอกพี่น้องไอ้เพิ่นก็เป็นสร้าง
โอ้สร้างเก่าเนาะ
แม่นสร้างแม่นง่ายเลยพี่น้องอืม สร้างก่อสร้างโอ้ย ในเรื่องอยู่แต่เฮือนสร้างด้านเป็นนี่เพิ่นเฮ็ดเองเบิดเลยเนาะแม่นบ่ อืม เฮ้ย อย่าให้อย่าให้เสียเสียชื่อเด้ออุตส่าห์ไว้ใจเด้อนี่ <laughs> นั่นแหละพี่น้องได้อีดอกได้อีดอกเนาะอ่าเพราะว่า ทางเพิ่นก็เป็นสร้างอยู่แล้วเพิ่นก็คือสิมีอันนะวิธีอ่าการของเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าคือแบบนี้แหละเห็นบ่ปา โตใกล้แล้วพี่น้องปาโต เป็นเรื่องคักแท้อันนี้เนาะ อืม
เรายังบ่เคยเรายังบ่เคยเริ่ม
อันนี้ยังบ่เคยเคยบ่จ้ะ
ยังบ่เคยหักเริ่มเริ่มเฮ็ดน้ำเพิ่นนี่
อ่ะก็เริ่มเฮ็ดเนาะ เอ่อ
แต่ผมบ่เคย
<laughs>
พวกโบกไปที่นะ
เออ
แต่เป็นชาวมาเลย
โอ้เป็นเลี่ยมคักกะดีนี่เนาะ
งะงะที่เลย
อืม
งะที่หน่อย
โอ้ หามุมก่อนหามุมก่อน
หามุมก่อน
ทางไหนกันนะโอเคโอเคนี่นี่ก็ได้ โอ้เบิด โอ้
ข้าว
ได้บ่ได้บ่ โอ้ยบุ่มปาโตเข้าท่าเข้าท่าพี่น้อง
มันทั้งตัวมันเขาต่อเลยมันเดี๋ยวเล่ามันเลยแป้งเอา
อืมเอาแล้วจังเปงเอาก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ต่อแป้งนี่มันบ่ถึง
เออ อ่าโอ้
สองชอบ เป็นสามชอบนะ
แม่นบ่ โอ้หลายเนาะอืม นั่นแหละพี่น้องเอ้ยมีแต่แบบว่าสิให้ทั้งอ่าสร้างอ่าเพิ่นตกแต่งเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยป้าโตเข้าท่าเข้าท่างาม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 เนาะพ่อพี่น้อง
ดูเดี๋ยวเดี๋ยวมาหงายเลย
<laughs> คือสิติ เออ เออ
ศาสนาแล้วมันพูด
อาสาลงปูนอนแม่นบ่ เป็นร่องคักชับเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะบ่หยอกกันพี่น้องเอ้ย อ่าปาโต คือแล้วคือแล้วคือแล้วเนาะพ่อพี่น้อง อ่ามีแต่แบบว่า อ่าสร้างเพิ่นก็ยังสิตกแต่งยังสิโบกอยู่เนาะอ้าวเนาะ อันนี้ก็ยังสิโบกอยู่เด้พี่น้องอ่าได้มันก็งาม ได้มันก็งามอีกเนาะพ่อพี่น้องอันนี้เฮาเทเป็นเสาเด้ อ่า โตคือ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  <laughs> เสาบักไงเลยเนาะพ่อพี่น้อง หน้าสามสิบแปดอ่าเพื่อโบกเป็นสี่สิบเนาะพ่อพี่น้อง อ่าโบกอีกประมาณสองเซน ประมาณสองเซนเนาะ เอ่อ เนาะเขาว่าแบบ เฮือนเฮือนมันเพียงเนาะเดินเพียงนะเนาะพ่อพี่น้องอันนี้คือประตูของบ่จิตมันมันเป็นแบบว่าสรวยเข้าแบบนี้เด้ ไปตามเดินเนาะ หากงามมันดอกพี่น้องเลยอ่าจังใดก็งามคือเก่าเนาะเฮ็ดจังได๋ซั่น
ที่ละตื่นมันหนึ่งครับกัน
เออพุ่นบ่เขาต้องปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็เทเนาะเทของมัน อืม เออ ตัวนี้สูงเนาะสูงเลยเขาอยู่ทางลุ่มทางตามที่เนาะ อืม ปะ มีแต่ว่า อ่าเบิ่งไปนำกันเนาะพ่อพี่น้องคันแบบ เลิน ตรงคักในป้าก็คือสิคักอยู่ อืม นี่เลินมาพี่เลยเนาะพ่อพี่น้องมาพี่มาพี่ อ่าขึ้นวางแจว่าได้ก็ได้เนาะ เดินเฮือนนี่คือขึ้นวางแจพี่น้อง <laughs> เออ ภาพก็อยากสั้นๆในเด้อเนาะพ่อพี่น้องกราบขอโทษขออภัยนำหลาย <laughs> หลายหูหลายตาก็ <laughs> กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเอ้ยเอ้าจังไดก็เข้ามาแล้วก็จะพากดข้ามโฆษณาเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อืม กำลังกำลังกำลัง มีแต่ว่าสิสิก่อตัวนั้นเนาะเอาเนาะแม่นบ่ สิก่อก่อก่อตัวนั้นเทคานตัวนั้นได้ก็สิเอาอ่าบัวมาลองติดเบิ่งเนาะแม่นบ่ อ่ามาติดใส่เนาะพ่อพี่น้อง ติดใส่แล้วก็โบก โบกเสาพร้อมแล้วก็โบกอันนี้พร้อมเนาะ โอ้หลายอย่างเลยเนี่ยมื้อนี้แล้วหลายสิสิได้ครบเบิดอยู่บ่ <laughs> รู้สึกว่าหลายอย่างอยู่เด้ล่ะ ทั้งอันน่ะทั้งเทคานทั้งอันน่ะก่อตัวนั้นแล้วก็ทั้งอันน่ะโบกตัวนี้แล้วก็โบกเสาน้ำแน่เนาะโอ้ตกแต่งอันน่ะคานตัวนี้อีกเนาะแม่นบ่ อ่าโอ้ยยังหลายอย่างโอ้ยคำว่าเฮ็ด อ่าแล้วเบิดทุกอย่างนี่ถือว่าเก่งเติบได้เฉพาะมื้อนี้ได้ อืม <laughs> เออ เห็นบ่ สามสิบแปดเนาะ อืม เทเลยพี่น้องเอาเอาสี่สิบเลยบ่จิตเนาะพี่น้อง ทางสร้างคนบอกเด้ <laughs> เออ จังใดก็ อ่ารอติดตามรับชมอ่าไปนำกันเด้อเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> ให้เป็นด้วยไปเทกเนาะพ่อพี่น้องพุ่นแหล้วตะลุมพุ่นแหล้วเนาะ อืมเนาะพ่อพี่น้องเอา คือสีประมาณนี้สิเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่จิตเองก็อาบน้ำอาบในแล้วก็เดี๋ยวสีอันน่ะออกไปให้ไปหน้าตัดเข้าอ่าซอยถ้าพอเพิ่นก่อนแต่ว่าปูนนี่พออยู่เนาะปูนนี่เนาะ ปูนก็พอเหล็กก็พอเนาะ แสดงว่า สิ่งที่ว่า กะไว้เบิดนี่คือสิแบบว่าพอเบิดซุอย่างเนาะเออในนั้นนี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ถือว่าแบบว่าลอยเติบอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยที่แบบว่าไล่เบิ่งนี่ก็ได้ อืม เออโตแต่พอเพิ่นยังบ่ทันได้มาเห็นเด้นี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ายังอยู่ไร่อยู่นาอยู่เป็นจังได๋ซะเนาะยามเวียกยามงานเนาะพ่อพี่น้อง อ่าโต แต่ก็ถ้าหากว่าเทพื้นแถวนี่ก็คือสิได้ขุดลงเนาะนี่เนาะ ขุดลงอีกเลยพี่น้องอืม
ทางรุ่นเห็นอะไรสร้างได้ทำก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
จางมาเข้ม ฮ้อนมาแข็ง
อันนั้นนั่นบ่
อ่าตั้งไปไหนเพิ่นน่ะ
เออ
ตั้งเพิ่นไปจักเฮ็ด หาบอกความแล้ว
<laughs> เออ นั่นแหละนั่นแหละยังสิได้ขุดลงอีกอยู่เนาะเพราะพี่น้องรู้สึกแบบว่าเพราะว่าเฮาเพื่อจะได้เทได้ซะเนาะเอาจังใดก็มีแต่ว่า อ่า
แต่ว่ามันจะไป
รอติดตามอ่ารับชมต่อไปแต่ว่าเรื่องดินปั๊บตอนนั้นก็ขุดเอานี่ก็ได้เนาะเอาเนาะ แม่นบ่ขุดน้ำเดินก็ได้เนาะเพราะว่าเฮายังสิได้ขุดลงอยู่เนาะต่อไปเนาะ อ่านั่นแหละนั่นแหละ เอาเอาเอาโอเคซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าคือสิประมาณนี้เดี๋ยวจังใดก็ให้ทั้งอ่ามอบหน้าที่มอบหน้าที่นี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยให้กับสร้างเพิ่นอ่าเฮ็ดเลยมื้อนี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละอ่าเดี๋ยว อ่าสิอัปเดตให้ทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอ่าอีกเรื่อยๆเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าสิ่งที่ขาดบ่ได้สำคัญสุดๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณทางเอื้อยกับอ้ายเพิ่นอ่าที่แบบว่ามีอ่าน้ำใจเนาะพ่อพี่น้องอ่าอยากให้ทางบ่จิตเองแบบว่าได้ประตูงามๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าประตูเด็กก็ถือว่าได้อ่าจ่ายไปแล้วอ่าก็คือสิเฮ็ดแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็มีแต่ว่ารอ อ่ารอถ้าสร้างเพิ่นเฮ็ดตัวนี้แล้วแล้วก็สิมาติดตั้งเองนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็ได้ เอาจังฮะ
เราจะซื้อเก่งกระติก
น้ำแข็งบ่ได้ได้ได้อ่าเดี๋ยวสิซื้อน้ำแข็งให้ <laughs> นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อืมก็ขอกล่าวขอบคุญขอบคุณเนาะอ่าทางอ้ายและก็เอื้อยเพิ่นอ่าจังไดก็ขอให้อ้ายกับเอื้อยอยู่ดีมีแฮงเนาะอ่าสิแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าคันเพิ่นบ่ฮักคันเพิ่นบ่เพลงอ่าเพิ่นคือสิอ่าบ่ให้เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> อ่าดีใจนี่แหละที่แบบว่าทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเพิ่นฮักแพงอ่าคือน้องคือนม อ่าทางบ่จิตเองก็คือกันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยฮักแพงเพิ่นคือกันอ่ามีหยังก็แบบว่าอ่าสิปรึกษาคือกันเนาะพ่อพี่น้องปรึกษาเพิ่นนั่นแหละ จังใดก็ได้อ่าจังใดก็ขอให้ทางง่ายกับเอื้อยอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดคำก็ขอให้คำเวียกการงานเทศอยู่ขอให้ราบรื่นไปด้วยดีขอให้มีแต่คนหักคนแพงขอให้มีแต่คนหักคนหอมเด้อเนาะหาให้มาสำนี้ให้น้องมาสำนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาครอบครัวของอ้ายอ่าร้อยเท่าพันเท่าร่ำรวยพุ่นแหล้วเนาะหายิ่งๆขึ้นไป อ่าตอบแทนเพิ่นบ่ได้ก็มีแต่แบบว่าคำอวยพรนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าสิ่งดีๆนี่แหละที่แบบว่ามอบให้ทางอ่าเพิ่น และก็ขาดบ่ได้คือกันเนาะพ่อพี่น้องก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณทาง เอฟ ซี นี่แหละที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมและก็เป็นกำลังใจให้เนาะขอให้ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮงผิดพลาดประการใดครับขอโทษขออภัยนำหลายๆสำหรับคลิปนี้ทางบ่จิตเองขอลาพี่และน้องไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อน้องพ่อพี่น้องเอ้ยเอา